ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม เปิดเทคนิคลงทะเบียนเราชนะให้ไวไม่พลาด เจ็ดพัน บาทครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DANNICHA นะครับ และนี่คือ DANNICHA อัปเดตนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูลนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง DANNICHA ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม เปิดเทคนิคลงทะเบียนเราชนะให้ไวไม่พลาด เจ็ดพัน บาทครับ ก็เราจะมาดูนะครับ ทริคและเทคนิคการลงทะเบียนเราชนะหลังบัตรประจำตัวประชาชนนั้นสำคัญยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะลงทะเบียนเราชนะนะครับ เราต้องไปเช็คข้อมูลสำคัญให้รู้เลยว่า พร้อมที่จะรู้เทคนิคต่างๆนะครับ รู้วิธีต่างๆ ที่จะลงทะเบียนเราชนะให้รวดเร็วทันใจ เพื่อเตรียมพร้อมในการเปิดเว็บ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม เพื่อลงทะเบียนรับ เจ็ดพัน บาท วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูเลยครับว่าเราชนะเนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม เนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประชาชนที่จะอยู่ในกลุ่มที่ สาม คือเป็นผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวกันนะครับ ไม่เคยมีชื่อในระบบ และไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม เอาละครับ เรามาดูวิธีการลงทะเบียนเราชนะกันนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม และเริ่มทำการลงทะเบียนเราชนะได้ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีการจำกัดโควต้านะทุกคน ประชาชนนะครับ สามารถเข้าลงทะเบียนได้เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ไม่ต้องแย่งกันเลย สอง นะครับ เมื่อเข้าในเว็บไซต์แล้วนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มลงทะเบียนเราชนะนะครับ ลำดับที่สามนะครับ จากนั้นจะมีรายละเอียดของโครงการ รายละเอียดเกี่ยวกับการรับสิทธิ์ต่างๆนะครับ และข้อตกลงต่างๆ เกี่ยวกับโครงการเราชนะ และมีช่องให้คลิกยืนยันนะครับผม โอเค เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ข้อที่สี่นะครับ จากนั้นให้เราเข้าสู่หน้ารายละเอียดส่วนบุคคลหน้านี้นะครับ ประชาชนต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ครบถ้วน ได้แก่ ชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ วันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ถูกต้อง ห้า นะครับ จากนั้นถัดมาระบบจะให้กรอกรหัส โอ ที พี นะครับ ซึ่งระบบ โอ ที พี เนี่ยจะเป็นรหัสที่ส่งจาก เอส เอ็ม เอส ไปยังมือถือของเรานะครับ แล้วก็นำรหัสนั้นนะครับมากรอกลงนะครับ เมื่อเราได้ โอ ที พี แล้วนะครับ ให้มากรอกลง แล้วระบบนะครับก็จะทำการประมวลผลให้เราสักครู่หนึ่งนะครับ หก นะครับ หลังจากที่ประมวลผลสำเร็จแล้วนะครับ ระบบก็จะให้ข้อความมาว่า ระบบได้รับข้อมูลของท่านเรียบร้อยแล้ว โดยจะตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขโครงการต่อไปนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับผม ก็เห็นไหมครับ ก็มีการลงชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์นะครับ อ่า และนี่ก็เป็นตัวอย่างการลงทะเบียนเว็บไซต์นะครับผม การกรอกรหัส โอ ที พี นะครับผม โอเค ที่สำคัญเลยนะครับ รหัส โอ ที พี เนี่ยต้องถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปให้โทรศัพท์ของเราอีกลำดับหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูทริคสำคัญการเตรียมตัวลงทะเบียนเราชนะยังไงนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยครับ ข้อมูลที่สำคัญในการลงทะเบียนนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย ชื่อนามสกุล ควรระบุให้ถูกต้อง ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ สอง นะครับ เลขบัตรประชาชนเนี่ยควรเช็คให้ถูกต้อง ตรงตามบัตรประชาชน หากพิมพ์ผิดนะครับ อาจทำให้ข้อมูลเนี่ยคลาดเคลื่อนนะครับ ส่งผลต่อสิทธิ์ได้นะ สาม นะ รหัสหลังบัตรประชาชนเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง หลัก โดยมี สอง หลักแรกเนี่ยให้กรอกเป็นตัวภาษาอังกฤษ ส่วน สิบ ตัวหลังสุดท้ายนะครับ ให้กรอกเป็นตัวเลข สี่ เลย วันเดือนปีเกิด ห้า เบอร์โทรศัพท์เนี่ย อันนี้สำคัญเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะจำกัดการลงทะเบียน หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง ท่านเท่านั้นนะครับ และใช้ในการยืนยัน โอ ที พี ที่จะส่งเข้ามายังกล่องข้อความเรานะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณข้อมูลนี้นะครับ จาก ไทย gov dot go dot th นะครับ สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station นะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่กับ DANNICHA อัปเดตในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมดูคลิปวิดีโออื่นๆของช่อง DANNICHA ด้วยนะ